สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมา คั่วหรือว่าผัดพริกนะคะ เนี่ย ก็เปิดเตาก่อนอื่น แล้วก็ใส่พริกลงไปเลยค่ะ ต้องการความเผ็ดมากน้อย เท่าไหร่ใส่ลงไปค่ะ พริกจะไม่ค่อยเผ็ดนะคะ แล้วยิ่งเพิ่มเติมด้วยมะเขือเทศ แล้วก็ กระเทียม กระเทียมตอนที่เขายังสดๆเขาอาจจะมีรสเผ็ด แต่ถ้าเขาคั่วให้เขาสุกเขาจะมีรสหวานนะคะ อร่อยมากค่ะ แล้วก็เอาลงไปคั่วค่ะ วันนี้จะทำเป็น น้ำพริกค่ะ ถ้าจะบอกว่าน้ำพริกหนุ่มก็ไม่ใช่ค่ะ จะเป็นน้ำพริกแบบผสมผสานนะคะ แล้วก็จะเป็นน้ำพริกปลาร้า แล้วก็ ใส่นี่เลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นหอมหัวใหญ่นะคะ เพราะว่าหอมแดงไม่มีก็ใส่หอมหัวใหญ่ลงไปค่ะ แล้วก็เติมเกลือลงไปนะคะ เพิ่มความนัว แล้วก็ทำให้ เขาไม่ติดกระทะด้วยนะคะ แบบนี้แล้วเราก็จะ ใส่น้ำมันลงไปนิดนึงด้วยนะคะ ขอเป็นน้ำมันงาแล้วกันค่ะ ใส่น้ำมันงาลงไป แล้วก็ คลุกเคล้า เนี่ยค่ะ เริ่มเปลี่ยนสีแล้วค่ะ คลุกเคล้าคั่วให้เขา ได้ที่ค่ะ ต้องให้มะเขือเทศสุกนะคะ ถ้ามะเขือเทศไม่สุก จะไม่ค่อยอร่อยค่ะ คั่วไปเรื่อยๆค่ะ หอมๆค่ะทุกคน ถ้าใส่น้ำมันลงไปด้วยเขาจะมีความวาวด้วย แล้วก็ค่อยๆผัดค่ะ แล้วทำให้พริกหอมด้วยนะคะ แล้วก็ จะกินกับข้าวเหนียวข้าวสวย อร่อยทั้งนั้นเลยค่ะ ค่อยๆคน แล้วก็ เอาฝามาปิดค่ะ ฝามาปิด ประมาณ 5 นาทีค่ะ ให้น้ำพริกเขาออก แล้วก็ มะเขือเทศ พอน้ำเขาออก เขาจะอบในตัวค่ะ ทำให้สามารถตำน้ำพริกได้ไวกว่าเดิมค่ะ โอเคค่ะ ครบ 5 นาทีแล้ว นี่ของเรา ก็สุกเรียบร้อยแล้วค่ะ เตรียมโขลกกันค่ะ ก่อนอื่นแล้วก็โขลกกระเทียมก่อนนะคะ แล้วก็พริกของเราจะ เป็นเนื้อเขาจะหนานะคะ แล้วก็ต้องใช้กรรไกร ตัดให้เป็นชิ้นก่อนค่ะ ถึงเอานำเข้ามาโขลกนะคะ ก็ค่อยๆตัดค่ะ
맛있는 종이밥을 완성하였습니다.
มะเขือเทศก็ตัดไปเลยค่ะ ถ้าสะดวกก็เอาไปปั่น ถ้าให้ง่ายที่สุดก็เอาไปปั่น จะ ได้น้ำพริกที่ละเอียดมากขึ้นค่ะ อันนี้ของเราทำกินเองในครัวเรือนค่ะ สีสันน่ารับประทานไหมคะ แล้วก็ นำลงไปโขลกค่ะ หอมมากๆค่ะทุกคน โอเค ค่อยโขลก กลิ่นนี้หอมขึ้นมาเลยค่ะ โขลกแค่นี้พอค่ะ แล้วก็จะใส่น้ำปลาลงไปค่ะ ปลา1ช้อนโต๊ะ น้ำปลาร้าเรา อยู่ที่2ช้อนโต๊ะ ผงนัววันนี้จะเยอะหน่อยค่ะ แล้วก็น้ำส้มสายชูต้องมีค่ะ 1ช้อนโต๊ะ แล้วก็ โคเล่ เมนู น้ำพริกปลาร้าค่ะ น้ำพริกปลาร้า โอเค เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ แซ่บนัวสไตล์เราค่ะ โขลกได้แค่นี้เองค่ะ พริก หน้าตาน่ารับประทานไหมคะ ขอบคุณทุกการรับชมค่ะ